จากที่มีคนถามครูบี่บี๋มานะคะว่าคำว่าสะบักจมเราจะพูดยังไงในภาษาสวีเดน ครูบี่บี๋ก็เลยไปหาข้อมูลมานะคะ เนื่องจากว่าตัวเองก็ไม่ได้ทำร้านนวด แต่เป็นคนไปชอบไปนวดนะคะ แล้วก็หาข้อมูลมาว่าเราจะใช้คำพูดแบบไหนดีที่จะทำให้คนที่เป็นหมอนวดเวลาคุยกับลูกค้า ลูกค้าเข้าใจว่าอาการสะบักจมคืออะไร เรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่าอาการสะบักจมก็คือการปวดข้างหลังเนี้ยใกล้ๆตรงกระดูกสะบักถูกไหมฮะ ซึ่งมันมีหลายสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการปวดตรงแถวๆนี้ได้ แต่ส่วนหนึ่งก็มาจากในส่วนของกล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆกระดูกของสะบักนั้นนะคะ มันมีการหดตัวหรือเกร็งตัวแล้วมันก็แข็งคือมันไม่ยืด มันทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวกในการที่จะไปหล่อเลี้ยงร่างกายส่วนต่างๆ มันทำให้เราเกิดอาการบาดเจ็บ ทีนี้เรามาดูคำศัพท์ก่อนนะคะ คำว่ากระดูกสะบักอันเนี้ยนะคะ มันเป็น ett ord เราจะเรียกว่า skulderblad ett skulderblad ทีนี้เวลาที่เราจะพูดถึงว่าสะบักทั้งสองข้าง โดยมากเขาก็จะพูดเป็น skulderbladen skulderbladen นะคะ ถ้าเราจะพูดถึงว่าเนี่ยสะบักสองข้างนี่เป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปสองนะคะคำว่ากล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อเราจะพูดว่า muskel muskel นะคะ ทีนี้ว่าถ้าสมมติว่ากล้ามเนื้อมันมีเยอะถูกไหมคะในร่างกายเราเราจะเรียกว่า muskler muskler เอาล่ะ ทีนี้คำว่า dra ihop dra ihop sig อันนี้แปลว่าดึงเข้าหากัน หรือการหดตัวนั่นเองนะคะ dra ihop sig แปลว่าหดตัว ส่วนอีกคำหนึ่งนะคะ คือคำว่า spänn spänn นี่ก็คือแปลว่าเกร็งนะคะ มีการเกร็งนะคะ และก็คำที่หมายถึงการแข็งหรือตึงนะคะ ก็คือ stel stel หรือ stelhet ก็ได้นะคะ เป็นการแข็งหรือตึง ซึ่งบางคนบอกว่าเราจะใช้คำว่า clamp ได้ไหม ใช้ได้ค่ะ clamp เนี่ยมันเป็นการบีบตัวนะคะ ทีนี้ถ้าคุณคุณหมอนวดจะบอกลูกค้าเหมือนประมาณว่ากล้ามเนื้อที่มันอยู่รอบๆของตัวสะบักเนี่ยนะคะ มันมีการหดตัวแล้วเลยทำให้ตึง แล้วจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเกิดอาการปวดในระหว่างสะบักนั้น เราจะพูดประโยคง่ายๆยังไงนะคะเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะว่าคำว่ากล้ามเนื้อพูดยังไง เราก็อาจจะพูดว่า musklerna som ligger runt skulderbladen har dragit ihop sig och blir stela Har dragit ihop sig och blir stela แปลว่ามันมีการหดตัวและทำให้เกิดอาการตึง Det gör du ont mellan skulderbladen. Det gör du ont mellan skulderbladen ทำให้เขาเจ็บ ซึ่งจริงๆแล้วคนที่เป็นหมอนวดจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าพอมันหดตัวมันทำให้เลือดไปไหลเวียนไม่ดี อันนี้เราอาจจะไม่ต้องพูดก็ได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าการที่เราไปบอกว่า เราไปบอกว่าสะบักจมน่ะ มันก็หลายคนอาจจะยังไม่รู้คิดว่าสะบักจมคือการที่ตัวกระดูกสะบักมันไปจมลงไป แต่มันไม่ใช่ มันเป็นการบีบรัดของกล้ามเนื้อนะคะ ที่เข้าไปหล่อเลี้ยงที่มันมีข้างใต้ข้างหลังข้างหน้าของสะบักเนี่ยนะคะ มันเป็นบีบรัด มันเลยทำให้เกิดการแข็งตัวไม่ยืดหยุ่นทำให้การเคลื่อนไหวของแขนน่ะมันไปไม่ได้อย่างสมบูรณ์แล้วมันทำให้เกิดอาการบาดเจ็บนั่นเอง ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็ส่วนใครที่คิดว่าอยากจะมีประโยคที่ใช้พูดกับลูกค้าในร้านนวดนะคะ ก็สามารถสมัครเรียนมินิคอร์สกับครูบี่บีได้ค่ะ ครูบีจะสอนประโยคที่คุณจะสามารถใช้พูดกับเขาได้นะคะ อธิบายให้เขาฟังได้ว่าเขาเป็นอะไรมา เขาถามเราจะถามเขายังไง แล้วเราจะช่วยเขายังไงก็ทักมาที่ ไลน์ แอด แอด ครูบีบีค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ